ช่วยทีมไว้ได้ครับคาตาโนะ ใช้ความเก่าครับ
โค้ชอู๊ดกุนซือท่าเรือบอกว่าจะขอ3แต้มจากทรูแบงค็อกวันนี้พี่แบนจะฝากอะไรถึงพี่อู๊ดครับ
ก็โอเคก็ค่อนข้างยากหน่อย <laughs> ก็ เราเองเราก็มีเป้าหมายที่จะมาเอา3แต้มเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็วัดกันที่ในสนามมากกว่า
พี่บูม
ขอเสียงปรบมือต้อนรับผู้เล่นสโมสรทรูแบงค็อกยูไนเต็ดและสโมสรการท่าเรือ FC
ไปดิ
Start to 11. Finish with 11, huh? Together, together, you know, we play away. Keep focus, okay? All the ball, keep focus and fight. Don't stop. Let's go fight. Let's go fight together. 1, 2, 3! Let's go, let's go!
หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกการท่าเรือ FC 1 ทรูแบงค็อกยูไนเต็ด 0
จะเป็นแรงผลักดันให้กับสโมสรและเราจะเดิน
น้องๆก็ทำได้ดีซึ่งช่วง 15 นาทีแรกมีโอกาสตั้ง 2-3 ลูกถ้าได้ประตูก็เกมอาจจะเปลี่ยนไปกว่านี้อะไรเงี้ยแต่ว่าพอไม่ได้ประตูก็ตามอย่างที่บอกคุณภาพแล้วก็ ของเกมก็เป็นรองเขาอะไรเงี้ยพอโดนนำไปก็ต้องเปลี่ยนเกมแล้วก็ต้องใช้ผู้เล่นตัวที่ เป็นแกนหลักลงไปเล่น ก็ยังดีที่สามารถ สร้างสรรค์และทำโอกาสได้แล้วก็มีโอกาสได้ประตูหลายลูกจากเพนัลตี้น่าจะได้อะไรเงี้ยแล้วก็ ลูกจาก ปกเก้าที่ปล่อยให้นิวยิงอะไรเงี้ยก็พลาดไปแล้วมาได้ลูกที่มีปัญหาดราม่าอะไรเงี้ยซึ่ง ผมว่าเป็นจังหวะของฟุตบอลที่มันก็มองสองมุมนะ ไลน์แมนเขาก็ยกตั้งแต่แรกตั้งแต่ครึ่งแรกแล้วซึ่งบางลูก off ไม่ off เขาก็ยกอยู่แล้วอะไรเงี้ยบางทีกรรมการเป่าหรือไม่เป่าเนี่ยมันก็เป็นสองมุมที่ถ้าเขาเป่าทีมผมก็เสียโอกาสถูกไหม เพราะทุกคนหยุดเล่นแล้วมันไม่ off แต่ว่า พอเป่าตามไลน์แมนแล้วถ้า ผมไม่เล่นต่อ หยุดเล่นกันหมดผมก็เสียโอกาสตรงที่แทนที่จะเป็นประตูแต่กลับกันเขามองว่า ท่าเรืออาจจะมองว่าไลน์แมนยกแล้วก็เลยหยุดเล่น ซึ่งตรงนี้ก็ต้องไปดูกฎผมไม่รู้ว่ากฎเป็นยังไงเพราะว่าพอมันมี VAR แล้วอ่ะ เด็กถ้าไลน์แมนกรรมการยังไม่เป่านกหวีดผมก็ว่าคงไม่ควรหยุดเล่นกันตั้งแต่แรก ถูกไหมเพื่อให้เกมมันดำเนินต่ออะไรเงี้ยก็เป็นสองมุมมองที่ผมนะมันก็ไม่ได้บอกว่าใครได้เปรียบเสียเปรียบอะไรเงี้ยแต่ก็โอเคมันอาจจะเป็นมุมที่ เอ็นมาทางเราว่าเอ้ย ตีเสมอแล้วมันได้เปรียบอะไรเงี้ยโอเค ผมว่ามันก็ 50-50 แหละก็ ยอมรับตรงนั้นอะไรเงี้ยถึงผมเป็นทีมท่าเรือแล้วโดนตรงนี้ผมเชื่อว่าผมก็รับได้ผมก็คิดว่าปล่อยให้เป็นตามเกมของจังหวะของฟุตบอลอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ซีเรียส ก็ถือว่าเป็น หนึ่งแต้มที่คุ้มค่าเพราะว่า ซ้อมกันมาทั้งเดือนกับชุดสำรองชุดเนี้ยก็ ทำได้ดีในเกมซ้อมแต่เกมจริงมันมี pressure อะไรเงี้ยก็เลยกลายเป็นว่า ทำให้สภาพการเตรียมทีมเราไม่พร้อมด้วยจริงๆถ้า เราได้ซ้อมชุดหลักผมยังมั่นใจว่าเรามาชนะได้อะไรเงี้ยก็ยังคิดอย่างนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าโอเคก็ต้องขอบคุณน้องๆที่วันนี้มุ่งมั่นกันแล้วก็เต็มที่แล้วก็ได้หนึ่งแต้มที่มีค่าแหละผมว่านะตรงนี้
ณัฐวุฒิ สุขสุ่มครับ เป็น
ครับ
ยังไงบ้าง
ก็เบลก็อาจจะโชคร้ายหน่อยนึงพอตอนนี้เรากลับอยากให้โอกาสเขาได้มีการเล่นกับทีมมากขึ้นอะไรเงี้ยพอลงไปเล่น 20 ทีก็ มีความกระทบกระเทือนที่สมอง ซึ่งตอนที่เขาบอกเขาจำอะไรไม่ได้นะเห็นสตาฟบอกเลยตอนที่ออกมาเนี่ยต้องส่งโรงพยาบาลแต่ตอนนี้ยังเช็คอาการอยู่เรายังไม่รู้เลยเป็นไงบ้างเนี่ย ก็ต้องรอดูครับ
โอเคครับพี่แบงค์ครับขอบคุณครับพี่แบงค์ครับ